สวัสดีครับ แฟนบอลนะครับวันนี้ นะครับเพจของเรานะครับจะนำมาดูการซ้อมของทีม สโมสรทหารอากาศหรือ Air Force United ครับวันนี้เรา จะมาเยือนลีโอสเตเดียมนะครับวันนี้เรามาซ้อมหญ้าเทียมนะครับก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันแล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะมีสัมภาษณ์พิเศษนะครับสองท่านด้วยกันจะเป็นใครก็มาลองรอติดตามชมนะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศก่อนนะครับ
โบยบินไปบนท้องนภา เดียวอยู่บนฟ้าเหนือใคร อินทรีทุกปาเตมีเกรียงไกรทุกทุกใจชนะคือหัวใจของเรา เหน็ด เหนื่อยแต่ไม่เคยท้อสักทีพลังใส่หมดเอาที่มีข้างใน เรา เชียร์ของเรามาเชียร์ด้วยใจสนามไหนไหนเท่าไรไม่กลัว ชัยชนะมันรอพวกเรา อยู่บุกตะลุยไม่เกรงผู้ใด อินทรีทัพฟ้าพวกเรานั้นมาเพื่อความยิ่งใหญ่บุกเข้าไป Air Force United เหน็ด เหนื่อยแต่ไม่เคยท้อสักทีพลังใส่หมดเท่าที่มีข้างใน เราเชียร์ทอมาเชียร์ด้วยใจสนามไหนไหนเท่าไรไม่กลัว ชัยชนะมันรอพวกเรา อยู่บุกตะลุยไม่เกรงผู้ใด อินทรีทัพฟ้าพวกเรานั้นมาเพื่อความยิ่งใหญ่บุกเข้าไป Air Force United ชัยชนะมันรอพวกเรา อยู่ บุกตะลุยไม่เกรงผู้ใด อินทรีทัพฟ้าพวกเรานั้นมาเพื่อความยิ่งใหญ่บุกเข้าไป Air Force United ทุกนาที อยู่ตรงนี้ ยังมีพวกเราไกลไกล ให้ถอยได้ไง Here we go ชัยชนะมันรอพวกเรา อยู่ บุกตะลุยไม่เกรงผู้ใด อินทรีทัพฟ้าพวกเรานั้นมาเพื่อความยิ่งใหญ่บุกเข้าไป Air Force United ชัยชนะมันรอพวกเรา อยู่ บุกตะลุยไม่เกรงผู้ใด อินทรีทัพฟ้าพวกเรานั้นมาเพื่อความยิ่งใหญ่บุกเข้าไป Air Force United ดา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  ดา ดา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  ดา ดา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  ดาดาบุกเข้าไป Air Force United ลุยเข้าไป Air Force United สู้ด้วยใจ Air Force United
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับ นะครับนักเตะที่ฟอร์มสดมากครับ Man of the Match นัดที่แล้วนะครับเจอเทโรสราวุธอินแป้นนะครับเดี๋ยวเรามา พบกับสราวุธอินแป้นนะครับมาเชิญชวนแฟนบอลทุกท่านมาช่วยกันเชียร์นะครับ
สวัสดีครับก็พรุ่งนี้เชิญชวนแฟนบอล Air Force ทุกคนนะครับมาให้กำลังใจทีม Air Force กันเยอะๆนะครับที่ บี จี ครับผมผมครับ
อ่าครับเดี๋ยวเรามาพบกับโค้ชผู้รักษาประตูของเรานะครับอดีตผู้รักษาประตูทหารอากาศของเรานะครับพี่จ้ำนะครับณัฐเชษฐ์ศรีตังนันนะครับ แล้วก็ ให้พี่จ้ำเชิญชวนนะครับแฟนบอลทุกท่านนะครับมาให้กำลังใจที่สนามลีโอสเตเดียมนะครับ
ก็ สวัสดีครับก็ผมขอเรียนเชิญชาวแอร์ฟอร์ซ ทุกคนนะครับมาให้กำลังใจ ทีมบอลกันเยอะๆนะครับ เป็นเกมมันระดับห้าดาวเลยครับ ก็ขอบคุณครับโชคดี
ครับตอนนี้เรามาพบกับเฮดโค้ชของเรานะครับโค้ชเกี้ยงนะครับนราศักดิ์บุญเกี้ยงนะครับก็ จะให้นะครับโค้ชเกี้ยงมาเชิญชวนแฟนบอลพวกเรานะครับมาให้กำลังใจ น้องๆนักเตะนะครับแล้วก็ให้กำลังใจพี่เกี้ยงนะครับในนัดบิ๊กแมตช์พรุ่งนี้นะครับ
ครับก็สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่าน ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับพรุ่งนี้นะครับในเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่สนามบางกอกกล๊าสนะครับก็ใกล้ๆบ้านเรานี่เองนะครับก็ขอเชิญ มาเชียร์มาให้กำลังใจน้องๆนักฟุตบอลนะครับเพื่อที่จะสู้กับทีมบางกอกกล๊าสเขานะครับเราหวังว่าตอนนี้ทุกเกมที่ลงแข่งขันเราก็จะสร้างผลงานเพื่อแฟนคลับของเรานะครับก็ขอเชิญมาเยอะๆนะครับมากันเยอะๆน้องๆจะได้มีกำลังใจครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับพี่
โบยบินไปบนท้องนภาเด็ดเดี่ยวอยู่บนฟ้าเหนือใคร อินทรีตุตะเตมีเกรียงไกร ทุกทุกชัยชนะมันคือหัวใจของเรา เหน็ด เหนื่อยแต่ไม่เคยท้อสักทีพลังใส่หมดเท่าที่มีข้างใน เรา เชียร์พวกเรามาเชียร์ด้วยใจสนามไหนไหนเท่าไรไม่กลัว ชัยชนะมันรอพวกเรา อยู่บุกตะลุยไม่เกรงผู้ใด อินทรีทัพฟ้าพวกเรานั้นมาเพื่อความยิ่งใหญ่บุกเข้าไป Air Force United เหน็ดเหนื่อยแต่ไม่เคยท้อสักทีพลังใส่หมดเท่าที่มีข้างใน เราเชียร์ทอมาเชียร์ด้วยใจสนามไหนไหนเท่าไรไม่กลัวชัยชนะมันรอพวกเรา อยู่บุกตะลุยไม่เกรงผู้ใด อินทรีทัพฟ้าพวกเรานั้นมาเพราะความยิ่งใหญ่บุกเข้าไป Air Force United ชัยชนะมันรอพวกเรา อยู่
ทุกคนมาให้กำลังใจ ในนัดพรุ่งนี้กันมากๆแค่นี้ ตลอดเลยคนเนี้ย
พี่เบิร์ดโก้ ปิง
<laughs> ไป